สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องชอบชิมชม YouTube ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาลองตีครีมชีสนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนื้อเนียนหนานุ่มขึ้นฟูง่ายนะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราลองใช้ครีมชีสของ Long Beach ดูแล้วนะคะ คราวนี้ลองมาเปลี่ยนยี่ห้อดูกันบ้างนะคะ ว่าจะสมชื่อหรือเปล่านะคะ สมคำโฆษณาหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยจ้า ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ เตรียมฟิชเชอร์ค่ะ แช่ให้เย็นจัดเลยนะคะ แล้วก็เติมผงครีมชีสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนๆเลยจ้า เติมลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเติมนมที่เย็นนะคะ ขอเน้นย้ำว่านมที่เย็นนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากันนะคะ พอให้ผงครีมชีสได้เจอกับนมนะคะ พอเข้ากันเฉยๆนะคะ จากนั้นเราจะใช้เครื่องตีนะคะ เครื่องตีฟองนมตีให้ละเอียดนะคะ ตีให้เนื้อเนียนเข้ากันดีนะคะ บอกได้เลยนะคะ จากการตีที่ผ่านมานะคะ บอกได้เลยว่าครีมชีสตัวนี้ดีกว่าสองตัวที่เคยใช้มาค่ะ สมคำโฆษณานะคะ ตัวนี้นะคะว่าเนื้อเนียนนะคะ ขึ้นฟูนะคะ ตีขึ้นฟูง่ายนะคะ สมคำโฆษณาจริงๆค่ะ ตีแป๊บเดียวเองนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ เนื้อฟู เนื้อเนียนเข้ากันได้ดีเลยค่ะ ส่วนการจัดเสิร์ฟนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะคะว่าจะจัดเสิร์ฟในแก้วแบ่งเลเวลกันยังไงนะคะ ส่วนผสมของเครื่องดื่มเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนชั้นของชีสโฟมนั้นเท่าไหร่นะคะ ก็ตามแต่ร้านนะคะจะจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อนะคะ แล้วลองทำกันดูนะคะ อ่า ยี่ห้อนี้อาจจะหาซื้อได้ยากหน่อยนะคะ ก็เลยสั่งซื้อใน Lazada มีขายนะคะ ถุงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ รวมค่าส่งแล้วนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ หามาลองใช้กันดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันช่องชอบชิมชม YouTube นะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะว่าจะนำสาระดีๆนะคะ อะไรแนะนำอาชีพหรือวิธีการทำอะไรนะคะ มาแนะนำกันนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ